จังหวัดนครนายกเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนายสุภกินแวงชินเป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเพื่อดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยภายในงานได้มีการรับมอบสิ่งของจากหน่วยงานต่างๆซึ่งให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของทางศูนย์ครับ แล้วจากนั้นท่านผู้ว่าก็ได้ปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยแสดงสัญลักษณ์ขับขี่อย่างปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุโดยมีเป้าหมายเพื่อให้จำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บลดลงในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการครั้งนี้มีการตั้งจุดตรวจด่านตรวจแบบบูรณาการด่านชุมชนอำนวยการความสะดวกในการเดินทางการจัดการจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับ
ทางนายณรงค์นครจินดาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเข้าเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการเปิดด่านคัดกรองยานพาหนะรถโดยสารรถบรรทุกขนาดใหญ่ทุกประเภทบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์สี่ตอนกบินบุรีวังน้ำเขียวบริเวณหน้าร้านอาหารเรือนขวัญตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีโดยจะมีการตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารขนาดใหญ่และรถบรรทุกเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการขับรถระยะทางลงเขายาวๆซึ่งจุดคัดกรองนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดแวะพักตรวจสอบความพร้อมของเครื่องยนต์พร้อมกับระบบเบรกและตัวผู้ขับขี่ก่อนที่จะเดินทางลงมายังพื้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งที่ผ่านมาจะมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจากรถบรรทุกในการใช้เส้นทางสายนี้นะคะทางจังหวัดปราจีนบุรีจึงหาวิธีการแก้ไขเพื่อรับมือกับการจราจรในช่วงวันหยุดยาวสิ้นปีที่จะถึงนี้ค่ะ
แล้วก็ที่ชลบุรีนะครับสถานีวิทยุซันชายเรดิโอร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สามจังหวัดชลบุรีสภากาชาดไทย รับบริจาคโลหิตเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยและประสบอุบัติเหตุซึ่งในปัจจุบันนี้โลหิตยังคงขาดแคลนและไม่เพียงพอต่อความต้องการทางสถานีวิทยุซันชายเรดิโอจึงร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สามจังหวัดชลบุรีสภากาชาดไทยจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้ขึ้นครับซึ่งก็จัดอย่างต่อเนื่องทุกสามเดือนโดยครั้งนี้ก็มีพนักงานภายในศูนย์การค้าและประชาชนชาวศรีราชาพากันมาบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยและประสบอุบัติเหตุต่อไปครับ
ค่ะทางด้านพันตำรวจเอกสุรกิจอินอำนะคะผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรศรีราชาเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ในสังกัดค่ะเพื่อชี้แจงแนวนโยบายการปฏิบัติงานโดยเน้นหลักการทำงานด้วยคุณธรรมเอื้อเฟื้อและดูแลผลประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักพร้อมทั้งสายงานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในสังกัดก็ปรับเปลี่ยนนะคะให้มีการทำงานเป็นทีมมากยิ่งขึ้นรวมทั้งมีการเน้นย้ำค่ะในเรื่องของการตรงต่อเวลาและการแต่งกายที่ถูกต้องสุภาพนะคะสิ่งสำคัญก็คือต้องดำเนินการสะสาง คดีค้างเก่าให้หมดไปนะรวมทั้ง จัดกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพื่อออกสืบสวนหาข่าวในการแก้ไขปัญหาสังคมอย่างจริงจังค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดและอาชญากรรมทุกรูปแบบสำหรับเมืองศรีราชาจะต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างสูงสุดค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้าของโครงการเสริมทรายชายหาดนาจอมเทียนเมืองพัทยาเฟสแรกนะครับจากทางด้านของดรมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าตอนนี้โครงการมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากครับคาดการณ์ว่าผู้รับจ้างจะสามารถส่งมอบงานได้ทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับทั้งนี้เมื่อผู้รับจ้างส่งงานเสริมทรายแล้วทางกรมเจ้าท่าก็จะถือโอกาสนี้ในการมอบเป็นของขวัญให้กับชาวพัทยาและคนไทยทั้งประเทศรวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ในแต่ละปีเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับการเสริมทรายชายหาดนาจอมเทียนเมืองพัทยาเฟสแรกก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจของกรมเจ้าท่าในการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมืองพัทยาระยะทางทั้งสิ้น สามจุดห้า กิโลเมตรขนาดความกว้างของชายหาดตลอดแนวประมาณ ห้าสิบ เมตรด้วยงบประมาณก่อสร้างจำนวน ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทและมีสัญญาก่อสร้างตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกหก รวมระยะเวลาดำเนินการ เก้าร้อย วัน ซึ่งหลังจากที่เสริมทรายเฟสแรกเสร็จแล้วก็จะไปต่อที่เฟสที่สองครับระยะทางอีกประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันเพื่อให้การเสริมทรายชายหาดจอมเทียนนั้นมีความยาว เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยจะได้สมบูรณ์สวยงามรองรับการท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่อไปครับ
ของการถมทรายที่หาดจอมเทียน ซึ่งขณะนี้ก็เหลืออีกเพียงนิดเดียว เข้าใจว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ธันวานี้ก็จะมีการส่งมอบงาน ซึ่งการถมทรายที่หาดจอมเทียนแห่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในภารกิจของกรมเจ้าท่าที่ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมืองพัทยา นอกจากนั้นก็ยังมีเฟสที่สองที่จะต้องถมต่อให้มีความยาวประมาณ เจ็ด กิโลเมตร นอกจากนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทางผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเมืองพัทยานะคะ รวมทั้งพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้มาใช้บริเวณริมชายหาดจอมเทียนนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็กำชับให้หน่วยงานของกรมเจ้าท่าในเรื่องของดูแลความปลอดภัย